ผมมาที่งาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสอง นะฮะ แล้วก็เดินมาเจอนักฟุตบอลของ Muangthong United สองท่านนะครับ อยู่ข้างๆผม พิชาอุทรากับ สุพรปีนะกาตโพเขาที่เห็นตั้งแต่เด็กแล้วตอนนี้โตแล้วไง
ครับ
จำไม่ได้ เออ แล้วไงอ่ะเขาไม่ให้เราไปบอลเอเชีย
ผมเสียดายครับ
เราเสียดายใช่ไหมเออนะก็อย่างเงี้ยแหละทำใจไปเถอะ
ใช่ครับ ครับ
อย่าไปคิดมากเลยก็เขาทำอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะ
ครับ
ชอบรถไหม
ชอบครับ
ชอบรถ
ครับ
อยู่บ้านขับรถอะไร
ขับรถเก๋งธรรมดาครับ
ขับรถเก๋งธรรมดายี่ห้อ
เบนซ์ครับ
อ๋ออันนี้ไม่ธรรมดานะ
ธรรมดา
แล้วพิชา
ผมธรรมดาธรรมดาครับ
ธรรมดาอะไรบ้าง
ฮอนด้าครับฮอนด้า
ฮอนด้านะชอบรถมากไหมสองคนนี้
ครับ
ก็ชอบอยู่ครับ
อืมแล้วมาเดินดูงานแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เอ่อเมื่อกี้ไปดูรถคลาสสิกมาครับก็ชอบครับ
อืม
แต่ละ
ดูรถคลาสสิก
แต่ราคาก็เอาเรื่องเลยครับ <chuckles> ครับ
อืมอ่ะแล้วพิชา
ผมเอาผมชอบหลายสไตล์มากรถแต่ว่า
อืม
มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราในวันข้างหน้านะครับถ้าสมมติเรามีอะไรที่แบบว่าพอที่จะซื้อได้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมนักบอลเมืองนอกที่เขา รถซิ่งกันนะแล้วเรา
เยอะครับ
รถซิ่งกับเขาด้วยป่ะ
นิดนิดนิด
ฮะซิ่งกว่าใช่ไหม
นิดหน่อยครับ <chuckles>
<laughs> เอาพูดถึงเรื่องของฟุตบอลบ้างดีกว่าครับเป็นไง
ครับ
เมื่อฤดูกาลที่แล้วพอใจผลงานของตัวเองกับเมืองทองมากขนาดไหน
ก็ดีครับ เพราะว่าแบบเอ่อเราจบอันดับได้ได้ดีด้วยครับครับผม
ครับ อืม อืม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 อ่าแล้วพี่ชา
ก็เหมือนเหมือนเหมือนกาตาร์ครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วปีที่แล้วมันก็ผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยก็โฟกัสในปีถัดไปปีที่ถึงนี้มาดีกว่าครับ
อืม อืม อ่าแล้วแล้วแล้วฤดูกาลหน้าคาดว่าจะเป็นยังไงบ้าง คิดว่าจะตั้งเป้าไว้ไปยังไงปีหน้า
ก็เอาจริงๆแล้วยืนยืนอยู่ในอันดับ เดิม
อืม
ให้ให้มันได้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยแบบไต่ๆขึ้นไปครับผม
อืม อืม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 
ครับผมอย่างผม
มาริโอเป็นไง
ครับ
ฤดูกาลหน้าคิดว่าจะดีขึ้นอีกไหม
ผมว่าก็ดีขึ้นครับ เพราะว่าแบบเอ่อเขาแบบได้คุ้นเคยกับนักเตะแล้วก็แบบเอ่อระบบการเล่นครับปี
อืม ระบบการเล่นสไตล์การเล่นของมาริโอเนี่ย เราเราเราลงมาอยู่ตรงนั้นแล้วเราสนุกกับเกมไหม
ใช่ครับสนุกครับมันเป็นแบบเอ่อเราเป็น
อืม
เราเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าแบบ
อืมอืมอืม
เวลาเวลาเราเจอทีมอื่นด้วยไงครับ
อืมอืม
ก็แบบมันก็สนุกอะครับ
ครับผม นะแล้วโทษนะพี่ถามเรื่องบอลนอกนิดนึงเชียร์ทีมอะไรฮะสุพร
ผมเชลซีครับ
เชียร์เชลซีเพราะอะไร
เพราะว่าเชียร์ตั้งแต่เด็กแล้วผมก็เลยชอบ <chuckles> ครับ
อะ เหรอเชียร์ตั้งแต่เด็กเลยนะ
ครับ
แล้ว
อาร์เซนอลครับ
อาร์เซนอลโอ้โหไม่ไม่มีเด็กผีเด็กหงเลย
ครับผม
<laughs> เพราะอะไรถึงชอบอาร์เซนอล
ผมผมอยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่เด็ก
อืมอยู่ยังไงอยู่อาร์เซนอลตั้งแต่เด็ก
เอ่ออยู่ เจ เอ็ม จี
คุกกี้อาร์เซนอลหรือหรือไงอ๋อ เจเอ็ม
ไม่
จี
ครับผม
ฮะ คือมันก็เป็นเครืออาร์เซนอลอยู่แล้วเล่นบอล
ใช่ครับ
เคาะตามช่องเล่นบอลสวยงามอะไรแบบนั้น
ครับผม
นะเอาสุดท้ายเดี๋ยวอยากให้พูดถึงงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบสอง ภาพรวมที่เราเดินดูแล้วเราเห็นแล้วเราเป็นยังไงบ้าง
อยากให้ทุกคนได้ได้มาดูครับมันจะมีแบบรถหลายๆอย่างครับแล้วก็แบบอุปกรณ์การแต่งรถอย่างคนที่ชอบดูรถก็เชิญชวนมาดูในงานนี้ครับ
อืม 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 อ่า นะก็มีจนถึงวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนี้นะผมบอกให้เลยว่าเมื่อกี้ผมก็เดินดูมีนักฟุตบอลเมืองทองมาเดินนะฮะมีโค้งมีโค้ชมานะฮะแล้วก็งานเนี่ยมันหลากหลายนะครับมีพริตตี้สวยๆมีโชว์ล้างรถนะแล้วก็มีรถแต่งรถซิ่งเนี่ยให้ดูกันมากมายเลยทีเดียวเชิญชวนให้มากันถ้าไม่มาแล้วเนี่ยมันต้องรออีกเป็นปีเลยก็ถือว่าน่าเสียดายนะฮะที่เราไม่ได้ไปฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะฮะเพราะว่าโอ้ช่างมันเถอะ
แฟนคลับถามทำไมเดี๋ยวนี้พี่จอไม่มาทำโฆษกที่เมืองทอง
อะ ก็เดี๋ยวนี้มันโลกออนไลน์แล้วงานรัดตัวเลยนะฮะ
อ๋อแล้วตัวเลยไม่ได้มา
ก็ เดี๋ยวจะหาจังหวะมาให้ได้นะเพราะว่าพอเห็นน้องๆเล่นแล้วเล่นสนุกเล่นเกมรุกนะเล่นฟุตบอลมีระบบเนี่ย เราก็รู้สึกแบบโอ้โหมันมันเรียกร้องมันยั่วยวนอ่ะอยากจะกลับมาดูเห็นบรรยากาศเก่าๆเพราะว่าพอติดเอ่อโควิดไปใช่ไหมมันก็เล่นบอลแบบเงียบๆเหงาๆพอมีกองเชียร์มี สีสันเข้ามาแล้วก็อยากจะกลับมาอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวกลับมาแน่นอนฮะรับปากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ